วันนี้ครูม่อนก็จะมาสรุปเกี่ยวกับการดูแลต้นทุเรียน ตั้งแต่อายุ 1 ปีจนถึง 2 ปี นั่นก็คือ ครูม่อนทำคลิปตั้งแต่ต้นทุเรียนอายุ 1 ปี ตอนนี้ต้นทุเรียนก็ครบ 2 ปีแล้ว นะครับ ก็คือจาก 1 ปีแล้วก็เป็น 2 ปีนะครับ ลักษณะต้นก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วก็สวนโดยรวมก็มีลักษณะอย่างนี้ นะครับ ก็คือ เป็นที่ชายเขาหรือตีนเขานั่นเองเป็นเนินเขา จากนั้นเราก็ปรับสภาพนะให้เป็นที่ราบเป็นขั้นบันได ที่เราปลูกต้นอะโวคาโดไปแล้ว 1 ปี พบว่าต้นอะโวคาโดสูงนะครับ และก็มีพุ่มใหญ่ผิดปกติ นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณวิเชียร นะครับ แห่งสวนเทพนาจังหวัดชัยภูมิที่แนะนำเคล็ดลับอันนี้ นะครับ ในที่บนเขานั้นเราจะต้องทำการขุดหลุม กว้างเมตร ยาวเมตร เพื่อเก็บสะสมอาหาร หลังจากนั้นแล้ว เราก็จึงทำการปลูก นะครับ การปลูกนั้นสิ่งสำคัญที่จะต้องมีก็คือระบบน้ำ ถ้าระบบน้ำมีระบบน้ำดีเพียงพอก็จะทำให้ต้นไม้ที่เราปลูกนั้นเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว หลังจากที่เราปลูกอะโวคาโดสำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำความรู้นั้นมาใช้กับต้นทุเรียน นะครับโดยเริ่มต้นจากต้นทุเรียน 1 ปี หลังจากนั้นก็ทำคลิป พัฒนามาเรื่อยๆ จนบัดนี้ต้นทุเรียนก็มีอายุครบ 2 ปีแล้วลำดับภาพตั้งแต่อายุ 1 ปี ตลอดจนถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้เรียนรู้ได้ศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นแนวทางในการพัฒนาต้นทุเรียนให้มันโตขึ้น โตเร็วโตไวให้ได้ทรงพุ่มขนาดนี้นะครับ เราทำยังไงเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ ก็เริ่มต้นจากต้นทุเรียนที่ปลูกใหม่ หลังจากปลูกไปแล้วได้ 1 ปี เราก็ทำการบำรุงรักษา และทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เพื่อดูแลต้นทุเรียน โดยแบ่งออกเป็น 3 ฤดูนะครับ ก็คือฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็ฤดูฝนนะครับ เรียงไปตามสภาพ เป้าหมายของเราก็คือ เราจะพัฒนากิ่งก้านลำต้นให้สูงใหญ่ มีใบมากใบดก นะครับ และเวลาผ่านไป 1 ปีนะครับ ก็จะได้ต้นทุเรียนที่มีอายุ 2 ปี นะครับ ดังลักษณะต้นนี้ นะครับ ต้นเริ่มแรกที่เราปลูกนี้ หลังจากที่มีอายุแล้ว 1 ปีก็จะสูงประมาณ 1 เมตรกว่าๆนะครับ1 เมตร 20 ประมาณนี้ หลังจากนั้นที่เราปลูกไปเรียบร้อยแล้ว ต้นก็จะมีพัฒนาการสูงขึ้น นั่นก็คือต้นก็จะมีความสูงประมาณ 3 เมตรนะครับ หรือ 3 เมตรกว่าประมาณนี้ อันนี้เป็นต้นที่ตัดยอด นะครับ ส่วนต้นที่ไม่ตัดยอดก็จะมีความสูงประมาณนี้ ก็คือสูงประมาณเกือบ 4 เมตร นะครับ อันนี้เป็นต้นไม่ตัดยอด การตัดยอดกับไม่ตัดยอดนั้นเป็นวิธีการที่เราจะทำให้ต้นทุเรียนของเรานั้นมีลำต้นอวบใหญ่ กิ่งใหญ่ กิ่งยาวนะครับ ซึ่งเป็นการทดลองของเราว่าจะทำให้ต้นทุเรียนนั้นกิ่งใหญ่กิ่งยาวได้หรือไม่นะครับ ก็ทำทั้งสองอย่างนะครับ ทีนี้เราก็จะมองเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันดังต่อไปนี้ นะครับ วิธีการบำรุงรักษา การบำรุงรักษานั้นผมก็จะใช้ อินทรีย์นำเคมีตามนำ4อย่างนี้ไปใช้ในการบำรุงดิน ก็คือขี้วัว ขี้ไก่แกลบ แกบดำ และก็เศษใบไม้ หรือใครจะมีฟางก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็บำรุงทุกๆปีบำรุงหน้าดินลักษณะอย่างนี้ หลังจากที่เรา ใส่สิ่งพวกนี้แล้วนะครับ ต้นฤดูฝน เราจะใส่อีกครั้งหนึ่งก็หลังจากที่ออกฝนปีหนึ่งก็จะทำ2ครั้ง อันนี้ก็คืออินทรีย์นำเคมีตาม จากนั้นในทุกๆ15 วันเราก็จะมีวิธีการใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่เราใส่นั้นก็จะเป็นปุ๋ยที่ ใช้ทางดินโดยทั่วไป ปกติแล้วก็จะมีการบำรุงอยู่2ทางก็คือทางใบกับทางดิน แต่ของผมนั้นเน้นจะทางดินมากกว่าเพื่อให้รากทำงานได้มากที่สุด นะครับ ก็จะใช้ปุ๋ย 3-4 ตัวเพื่อกระตุ้นให้มันเกิดการแตกราก ปุ๋ยที่ใช้นะครับก็ได้แก่ปุ๋ยสูตร 2577 1500 กับ 15 15 15 ซึ่งเป็นสูตรเสมอ และบางครั้งเราก็จะใช้ปุ๋ยยูเรียหรือปุ๋ย 46 0 0 กระตุ้นเป็นบางครั้งเพื่อให้มันเกิดการแตกยอดแตกใบแตกกิ่งแตกก้าน นะครับ สลับกันหมุนเวียนกันไปลักษณะอย่างนี้ นะครับ ตัวที่จะใช้บำรุงเพิ่มเติม ในทางดิน ก็ได้แก่ฮิวมิก น้ำหมักชีวภาพ ในน้ำหมักชีวภาพนั้นมันมีอะไร นะครับในน้ำหมักนั้น เราก็จะใช้น้ำหมักปลา น้ำหมักผลไม้ หรือน้ำหมักปลาทะเล หรือน้ำหมักอะไรก็ได้ หลังจากนั้นเราพัฒนาต่อยอดโดยการผสมกับน้ำมะพร้าวเทียม เราก็จะได้ จุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือไตรโคเดอร์มาเราจะใช้ไตรโคเดอร์มาทุกๆครั้งที่ราดรดลงไปในดินนะครับทุก15วันเพื่อ บำรุงต้นรากและกำจัด เชื้อราเราก็มีการใช้จุลธาตุ เสริมในบางครั้ง เช่นในช่วงฤดูหนาวเราก็จะใส่พวกแมกนีเซียม พวกสังกะสีหรือซิงค์นะครับแล้วก็ธาตุรวมในการฉีดพ่นร่วมกับฮิวมิกและก็1500เพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตทางยอดและทางใบ นะครับร่วมกันกับ การใช้ น้ำหมักชีวภาพเพื่อป้องกันเชื้อราพวกราน้ำค้างโรคราใบติดต่างๆนะครับ เราจะมีการปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอแน่นอนนะครับก็จะทำให้ลำต้นสูงใหญ่ในลักษณะนี้ นะครับ ท่านผู้ชมสามารถศึกษาเพิ่มเติม เกี่ยวกับการบำรุงต้นตั้งแต่อายุ1ปีจนถึง2ปี ขึ้นไปในคลิปที่ผมทำเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็จะมีการใช้ฮอร์โมนเหมือนกัน ตัวที่ใช้ทุกๆ15วันได้แก่อะโทนิก นะครับ เราก็จะใส่ผสมไปกันกับปุ๋ยเคมี น้ำหมักชีวภาพ ฮิวมิก อะมิโนนะครับราดรดทางดินลงไป นะครับทุกๆ15วัน ก็จะกระตุ้นการเจริญเติบโตทางรากพอรากเจริญเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขาไปมันก็จะแตกกิ่งแตกก้านออกมาให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชม บางครั้งเราต้องการเร่งยอดแตกยอดแตกกิ่งให้มันยาวขึ้นเราก็จะใช้ฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งก็คือฮอร์โมนจิบเบอเรลิน นะครับใช้ควบคู่ไปกับ ฮอร์โมนอะโทนิกเช่นเดียวกันแต่ จิบเบอเรลินนั้นเราก็จะใช้ประมาณเดือนละครั้งแค่นั้นเองเราจะไม่ใช้บ่อยนะครับถ้าใช้บ่อยก็จะทำให้พืชอ่อนแอได้ นะครับ อันนี้ก็แหละครับก็จะทำให้ต้นของเรานั้นแข็งแรงสมบูรณ์นะครับอันนี้ท่านผู้ชมก็มองลำดับความสูงนะครับว่าสูงประมาณนี้ประมาณ3เมตร3เมตรกว่า เรามาดูใกล้ๆนะครับ เมื่อเราทำเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะพบว่า ต้นทุเรียนของเราบริเวณโคนต้นนั้น มันก็มีลักษณะอวบใหญ่ นะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าเราวัดสูงขึ้นมาจากพื้นดิน1 ฟุต นะครับ แล้วก็ หาเชือกหาเส้น เราก็หาเชือกอะไรที่มาพันรอบต้นแล้วก็วัดดูเส้นรอบวงของมันนะครับว่ามันมี ความอ้วนเท่าไหร่ ก็จะประมาณอยู่ 23 เซน นะ23 เซนครึ่ง เราก็จะเก็บสถิติเอาไว้ว่า ต้นทุเรียนของเรานั้นหลังจากครบ 2 ปีแล้วมันก็จะมีความอ้วนประมาณ 23 เซนครึ่ง นะครับหลังจากหมดปีที่ 2 ไปแล้วเราก็จะมาเปรียบเทียบกับปีที่ 3 ซึ่งเป็นอีกปีหนึ่ง ดูว่ามันมีการเจริญเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่ท่านเห็นก็คือจะเห็นว่าบริเวณผิวเปลือกของมันนั้นมันก็มีการแตก นะครับการแตกลักษณะนี้ก็คือ ผิวของมันนั้นมีการแตกเพื่อที่จะขยายออกไปด้านข้างนั่นเองการแตกของมันนั้นก็จะแตกเป็นระยะระยะนะครับจากด้านล่างขึ้นไปแล้วก็ทิ้งเอาไว้เป็นผิวเรียบจากนั้นมันก็มีการแตกขึ้นมาอีกช่วงหนึ่ง นะครับตามลักษณะนี้เป็นทอดๆไปก็จะทำให้ลำต้นนั้นเกิดการขยายจากด้านล่างขึ้นสู่ด้านบน นะครับ เมื่อเราดูความอ้วนของลำต้นแล้วอันนี้ไม่ใช่ ความอ้วนอันนี้ไม่ได้เกิดจากการถ่ายใกล้ๆนะครับ ถ่ายระยะปกติถ้าหากถ่ายใกล้มากกว่านี้มันก็จะเบลอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับลำดับถัดไปที่เราจะต้องคำนึงถึงและให้ความสำคัญนั่นก็คือกิ่งครับ กิ่งนั้นมีความสำคัญก็คือกิ่งนั้นจะเป็นที่แขวนของผลนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำกิ่งให้มาก เมื่อกิ่งให้มากเรียบร้อยแล้วเราก็ต้องทำการคัดกิ่ง นะครับกิ่งที่ ไม่เหมาะสมกิ่งเล็กกิ่งห้อยกิ่งที่โตไม่ทันเพื่อนเราก็มีการตัดออกเช่นเดียวกัน นะครับ กิ่งที่ถี่มากเกินไปเราก็ตัดทิ้งแต่เราก็พิจารณาดูเป็นกิ่งๆนะครับไม่ได้ตัดทิ้งทั้งหมดเนื่องจากว่าเราต้องการกิ่งและก็ใบเพื่อเป็นโรงอาหารหลังจากนั้นก็ค่อยทยอยตัดไป นะครับเราก็ต้องการที่จะให้กิ่งนั้นมีลักษณะอวบอ้วนเพื่อที่จะแขวนผลต่อไปการอวบอ้วนของมันนั้นไม่ได้มีกิ่งสองกิ่งนะครับมันก็จะไล่ลำดับขึ้นไปอย่างที่ผู้ชมมองเห็นนะครับ นะกิ่งเหล่านี้ ก็มีขนาด พอๆกับหัวแม่มือแล้วนะครับพอๆกับแม่มือแล้วนะครับปีหน้าปีถัดไปมันก็จะโตขึ้นโตขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะมีกิ่งเหล่านี้มากขึ้น นะครับกิ่งก็จะอวบอ้วนลักษณะนี้นะครับก็จะรองรับ การมีดอกมีผลในอนาคตนั่นเองนะครับตอนนี้เราจะไม่ตัดอะไรมากนักเนื่องจากว่า เราจะต้องรอเวลาเพื่อที่จะให้ลำต้นมันยืดออกไป นะครับเพื่อทิ้งระยะห่างยิ่งโต ยิ่งใช้เวลายิ่ง นานปีเข้าต้นมันก็จะสูงมากขึ้นระยะห่าง ที่เราต้องการคือห่างประมาณ50เซนมันก็จะค่อยๆทยอยสูงขึ้นไปลักษณะนี้ตอนนี้ผมยังไม่ตัดนะครับ เราก็จะทำให้กิ่งอ้วนและก็กิ่งยาวแล้วก็ใบดก นะครับอันนี้คือเป้าหมายของเราตอนนี้เราก็ทำได้เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นการบันทึกการทำงาน ถ้าหากว่ามีประโยชน์ต่อท่าน ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้ นะครับลักษณะของต้นพันธุ์ที่ผมซื้อมา ในการปลูกนี้ เป็นต้นเกิดจากกิ่งข้าง กิ่งข้างเหล่านี้มันก็จะมีการบิด นะครับบิดตัวของมันเพื่อที่จะ หันต้นเพื่อที่จะหันกิ่งหันก้านไปหาแสงของมันเองเพราะฉะนั้น ผมจะไม่บุ่มบามในการตัดเนื่องจากว่าเราต้องการกิ่งต้องการใบเพื่อใช้ในการสร้างอาหารสร้างลำต้นนะครับถ้าผู้ชมก็จะเห็นว่ากิ่งเหล่านี้มันก็จะมีการบิดตัว นะครับมองเห็นไหมครับ กิ่งเหล่านี้มันจะมีการบิดตัวเข้าหาแสง ปรับลำต้น ตรงไหนที่มันมีที่ว่างมันจะบิดนะครับเข้าไปหา ที่มีแสงนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งที่ผมจะไม่ตัด โดยไม่จำเป็นนะครับบางครั้งก็มี แมงมาลีนี่มากัดยอด เราก็ตัด นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดยอดบางครั้งก็เกิดจากเหตุจำเป็นนะครับตัดเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัดเรียบร้อยแล้วก็จะทำให้กิ่งข้าง กระดกขึ้นมาเป็นกิ่งยอดแทนนะครับก็จะมีความสูงไล่เลี่ยกับกิ่งที่ไม่ตัด แต่ลักษณะข้อดีของมันก็คือมันก็จะช่วยให้ ลำต้นอวบอ้วนกิ่งข้างอวบอ้วน นะครับ ไม้หลักที่ปักตรงนี้นะครับหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าปักเพื่ออะไรเพื่อต้องการที่จะดูว่า หลังจากที่ออกฝนไปแล้ว จนถึงแล้งนี้ เราสามารถที่จะบำรุงให้กิ่งยาวออกมาเท่าไหร่ นะครับเราก็จะพบว่า นะครับ เดิมนั้นปลายกิ่งของมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับเดิม ปลายยอดตรงนั้นนะครับจะอยู่ตรงนี้บริเวณตรงนี้หลังจากที่เราทำไประยะหนึ่ง นะครับหลังจากหมดฝนไปแล้วออกแล้งมันก็จะยาวขึ้นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมก็จะใช้เครื่องมือวัดเพื่อให้ท่านผู้ชมมองเห็นว่า หลังจากที่หมดฝนแล้วออกแล้งเราสามารถบำรุงให้ต้นทุเรียนนั้น พัฒนากิ่งให้ยาวขึ้นได้ เราทำยังไง นะครับก็ใช้วิธีการเดิมๆของเรานั่นแหละครับคือการดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ มีกำหนดเวลาที่แน่นอนว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไร ใส่เวลาไหนนะครับใส่ปุ๋ยสูตรอะไร นะครับท่านสามารถไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่ามันยาวเท่าไหร่ หากเราวัดคร่าวๆก็จะได้ประมาณนี้ 45 เซนครับ หากเราวัดประมาณคร่าวๆนะครับประมาณ 45 เซนนะครับ หลังจากที่หมดฝนไปแล้วการบำรุงต้นก็มีความสำคัญ ทำไมผมปักหลักตรงนี้นะครับต้องการอะไรวัดอะไร นั่นก็คือผมอยากรู้ว่า ในแต่ละ 6 เดือนนั้น กิ่งมันมีการพัฒนา ความยาวของกิ่งอย่างไร นั่นก็คือหลังจากหมดปีที่ 1 ไปแล้วนะครับ กิ่งก็จะยาวประมาณ 50 เซนก็คือได้ประมาณนี้หลังจากที่หมดฝนไปเรียบกิ่งก็จะยาวถึงตรงนี้ นะครับ ก็คือได้ประมาณช่วง 50 เซนเช่นเดียวกัน หลังจากที่หมดฝนไปเรียบร้อยแล้วเราก็บำรุงต่อไปโดยการใช้สูตรเดิม มันก็ยาวอีก 50 เซนก็แสดงว่าภายใน 1 ปีนั้นเราสามารถที่จะพัฒนากิ่งทุเรียนนี้ให้ยาวได้ นะครับประมาณ 1 เมตร นะครับ โดยนับจากปีที่ 1 เป็นต้นไป นะครับเพราะฉะนั้นกิ่งนี้ถ้าโดยรวมประมาณแล้วก็จะได้ คร่าวๆ 1 เมตร 50 เซน นะครับ เริ่มต้นทุนของมันก็คือ 50 เซน หลังจากที่เราบำรุงมีตารางปฏิบัติงานที่แน่นอนมี วิธีการใส่ปุ๋ยที่แน่นอนมีการใช้ฮอร์โมนและใช้จำนวนเท่าไหร่นะครับท่านสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับก็จะพบว่า กิ่งนั้นก็สามารถที่จะยืดยาวได้1 ปี 1 เมตร 1 ปี 1 เมตร นะครับโดยคร่าวๆนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ใช้ เครื่องมือในการวัดให้ท่านผู้ชมได้มองเห็นได้ไปเชิงประจักษ์แล้วนะครับว่า ถึงแม้ว่าจะวัดไม่ละเอียดมากนัก นะครับเพราะว่าเครื่องมือของเราก็มีความสั้นแค่ 50 เซนแค่นี้เองนะครับ เฉลี่ยแล้ว ก็เป็นที่น่าพึงพอใจ เวลาที่เราปลูกทุเรียนปลูกต้นไม้ปลูกอะไร เราก็ควรจะมีเป้าหมายที่แน่นอน นะครับเช่นการให้น้ำของผมก็ต้องให้น้ำแบบประหยัดเพราะเราอยู่บนภูเขามีน้ำจำกัดนะครับพยายามจะใช้ให้น้ำพยายามจะให้น้ำมีใช้ตลอดปี จนหมดเดือนเมษาพฤษภาเราก็ยังใช้น้ำแบบหัวมินิสปริงเกอร์ นะครับใช้แบบนี้นะครับ การใช้แบบนี้น้ำอาจจะไม่เพียงพอนะครับการเจริญเติบโตอาจจะไม่ดีเท่าที่ควร ก็ จะต้องปรับปรุงแก้ไขต่อไปในอนาคต แก้ไขโดยการเปิดน้ำให้นานขึ้นมากขึ้น และสิ่งสำคัญที่สุดที่จะทำให้ต้นทุเรียนของเราอยู่รอด ไม่ตายไม่เกิดอาการใบไหม้ นั่นก็คือผมก็จะปล่อยหญ้าให้สูงขึ้น นะครับ รักษาสิ่งแวดล้อมตรงนี้ ก็ปรากฏว่าต้นทุเรียนของผมนั้นไม่มีอาการ ใบตายนึ่ง ใบเหี่ยวใบแห้งที่เกิดจากอาการซันเบิร์นแต่ประการใด และที่สำคัญตอนนี้ ช่วงเมษาเข้าพฤษภา มันก็จะมีแมงอีนูนนะครับ มากัดกินใบอ่อน ในปีที่แล้วก็เคยมีเหมือนกัน แต่ปัญหาเบาบางลงเนื่องจากว่ามันมีหญ้าคลุม นะครับ เราจะยังไม่ตัดหญ้าเนื่องจากว่าเราจะใช้หญ้านี้ในการรักษาความชุ่มชื้น เพราะฉะนั้น ต้น พี่เลี้ยงที่เป็นอะโวคาโดผมเองก็ไม่ตัด ผมก็จะมีรายได้2ทางนะครับ ส่วนนี้ในปีนี้ต้นอะโวคาโดเริ่มให้ผลผลิตบ้างแล้ว เราก็จะมีรายได้ จากการขายผลผลิตก็คืออะโวคาโด ในทำนองเดียวกันอะโวคาโดก็จะช่วยให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นทุเรียนดูแลความชื้นซึ่งกันและกันในลักษณะนี้ นะครับ